ในยุคปัจจุบันนะครับการพัฒนาระบบบริหารความเสี่ยงเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าระบบบริหารความเสี่ยงเป็นเรื่องของภายในต่อไป องค์กรที่มีความประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการทำการบริหารความเสี่ยงเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ในยุคสมัยของการเรียกว่าระบบนิเวศของการทำการบริหารความเสี่ยง หรือที่เรียกว่าเป็น Enterprise Risk Management Ecosystem ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือเรื่องของ culture ขององค์กร เป็นไปได้ยากมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าองค์กรเนี่ยไม่มีผู้นำที่มีvision หรือวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องต่อการพัฒนาเรื่องของระบบบริหารความเสี่ยงองค์กร ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่ามีงานวิจัยออกมานะครับว่าองค์กรไหนเนี่ยที่มี performance ค่อนข้างดี จะค่อนข้างบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจะลงมาเล่นด้วยกับเรื่องของการทำการบริหารความเสี่ยง ตั้งแต่ Board of Director นะครับองค์กรนั้นเนี่ยจะต้องประกอบด้วย CEO ที่มีvision ที่ใส่ใจกับการมองการบริหารความเสี่ยง ที่คิดว่าการบริหารความเสี่ยงไม่ได้เป็นเรื่อง negative mindset อีกต่อไป แต่เป็นการบริหารความเสี่ยงต่อเนื่องไปกับการบริหารโอกาสในอนาคตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้บางทีอาจจะวัดได้มาถึงการพร้อมขององค์กรในการทุ่มเทว่าจะต้องมีคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงอย่างชัดเจนนะครับจะต้องมีนโยบายความเสี่ยงนะครับที่มีการกำหนดนะครับทิศทางของการทำการบริหารความเสี่ยงอย่างชัดเจนนะครับนี่คือส่วนที่1นะครับส่วนที่ 2 ที่เป็นระบบนิเวศของการทำการบริหารความเสี่ยงก็คือ เรื่องของการมีกระบวนการบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนนะครับอย่างที่มีการสำรวจมาแล้วว่า บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย700 กว่าบริษัทเนี่ยทำการ พัฒนาระบบบริหารความเสี่ยงส่วนใหญ่ตามกรอบที่เรียกว่าเป็น COSO ERM 2017 นะครับซึ่งเป็นจุดที่เน้นย้ำมากเลยเกี่ยวกับเรื่อง Tone of the Top คราวนี้เนี่ยใน step ที่ 2 ถ้าเราพูดถึงระบบนิเวศของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยก็คือเรื่องของการมีกระบวนการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่ชัดเจนนะครับและทำเป็นประจำ การบริหารความเสี่ยงที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะของ program base ไม่ใช่ project นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับมันจะไปเรื่อยๆตามองค์กรมีแต่การเปลี่ยนแปลง เริ่มตั้งแต่การระบุความเสี่ยงที่อาจจะไม่ใช่เอาปัญหามาเป็นความเสี่ยง การประเมินความเสี่ยงนะครับโดยดูทิศทางของผลกระทบ และก็โอกาสเกิดนะครับวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดความเสี่ยง การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง การแชร์ความเสี่ยง การทำประกันนี่คือเป็นการแชร์ความเสี่ยงนะครับแล้วก็กระบวนการในการยอมรับความเสี่ยงที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้ ตลอดจนกระบวนการสุดท้ายเลยของการทำความเสี่ยงก็คือเรื่องของการติดตามความเสี่ยงด้วยตัวชี้วัดหรือที่เรียกว่าเป็น Key Risk Indicator นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็น step 2แล้วเนาะพอคราวนี้เรามาดู step ที่ 3 step ที่3เนี่ยถ้าอยากจะให้การทำการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันมีความชัดเจนและสร้างเป็นระบบนิเวศได้ ปัจจุบันนี้สิ่งสำคัญคือกระบวนการ report หรือว่า reporting เรื่องของการทำการบริหารความเสี่ยงนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการ report ความเสี่ยงเนี่ยอาจจะเกิดจากกรณีของการมีรายงานประจำปีของแต่ละที่หรือว่ารายงานภายในเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงเท่านั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับในอนาคตเนี่ยตอนนี้เนี่ยทิศทางของกลตและตลาดหลักทรัพย์เนี่ยต้องมีการเขียนรายงานความยั่งยืนที่มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงด้วย ซึ่งสิ่งสำคัญเหล่านั้นเนี่ยก็บอกได้ว่าต่อไปการทำการความเสี่ยงเนี่ยเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของภายในอย่างเดียว ต้องมีการ report ไปสู่ภายนอกองค์กรด้วยนะครับนี่คือทิศทางของการสร้างระบบนิเวศของการทำการบริหารความเสี่ยงนะครับ